สวัสดีค่ะ นักเรียนคะกลับมาพบกับวิชาเทคโนโลยี ในหัวข้อเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะเอาละค่ะ นี่คือหน้าหนังสือนะคะ ที่คุณครูได้หยิบยกเนื้อหามาให้กับน้องๆในวันนี้นะคะ วันนี้ในหัวข้อเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะ ก็ยังคงนำเสนอให้น้องๆได้ มีความรู้กันต่อไป ก่อนอื่นนะลูกนะ อย่าลืมเรื่องของแบบทดสอบตัวนี้นะคะ เก็บคะแนนนะคะ น้องๆควรทำนะลูกนะ สืบค้นข้อมูลจากหัวข้อที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เอาหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ค่ะนะ มาใส่ในข้อมูลที่ได้ตรงนี้ค่ะนะ แล้วก็ใช้เว็บไซต์ Google นะคะ ในการที่จะค้นหาข้อมูลค่ะได้เป็น เอช ที ที พี น้องก็เขียนอย่างนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 อะไรเขียนมานะคะ ดอท คอม ใช่ไหมคะอ่าอย่าลืมทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่จะให้น้องๆได้ทำกันนะคะ เอาละค่ะ มาในส่วนของการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานค่ะนะลูกนะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีเครื่องมือช่วย งานน้องๆมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งมาบนเครื่องก็ก็ตามนะคะ น้องๆสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยทำงานตามวัตถุประสงค์นะคะ เช่นนะลูกนะ ซอฟต์แวร์นำเสนอ เป็นซอฟต์แวร์ กราฟิก ซอฟต์แวร์ที่สร้างแผนภูมินะคะ ซอฟต์แวร์ประมวลคำ ทำป้ายประกาศต่างๆ สามารถทำได้เยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูนะ ก่อนอื่นเลยคุณครูแนะนำการบันทึกภาพจากเว็บไซต์นะคะ น้องๆสามารถที่จะใช้รูปภาพจากเว็บไซต์เข้ามาเป็นข้อมูลที่จะตกแต่งผลงานของเราให้สวยงามได้ดังนี้ค่ะ ดูในข้อที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปเปิดเว็บไซต์ค่ะจาก Google นะคะ เนี่ยจาก Google นะคะ อ่ะพิมพ์อ่ะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างผลไม้ค่ะ นะคะ พิมพ์ผลไม้ตรงนี้นะคะ พิมพ์ผลไม้ แล้วก็เลือกไปที่ค้นรูปค่ะนะคะอ่ะน้องๆก็จะเห็นรูปภาพเห็นไหมคะ โอ้ รูปภาพเต็มหมดเลยค่ะนะคะอ่ะเมื่อเราได้รูปภาพแล้วนะคะ อ่ะภาพก็จะปรากฏมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เลือกภาพที่ต้องการได้เลยนะคะ เลือกภาพที่น้องๆต้องการได้เลยนะคะ ว่าน้องๆต้องการอะไร นะคะ น้องๆต้องการแบบไหน ก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะคะอ่ะทีนี้พอภาพปรากฏขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ อ่ะน้องๆคะใช้เมาส์นะคะ คลิกขวาค่ะนะแล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง บันทึกรูปภาพเป็นดังภาพนี้นะคะบันทึกรูปภาพเป็น แล้วน้องๆก็ไปเลือกไดรฟ์นะคะเลือกไฟล์ที่จะเก็บงานของเรานะคะออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตั้งชื่อไฟล์ค่ะนะลูกนะ เลือกเก็บข้อมูลก่อนนะคะ เลือกเก็บข้อมูลว่าเราจะอยู่ที่ไดรฟ์ไหน ไปตั้งชื่อไฟล์ค่ะ แล้วก็กดปุ่มเซฟตรงนี้นะคะ ในขั้นตอนที่สาม นะคะอ่ะอันนี้ก็จะได้รูปภาพนะลูกนะ ได้รูปภาพมาไว้ในเครื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะการเลือกไดรฟ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ น้องๆต้องเลือกไดรฟ์ก่อนนะว่าจะเอารูปภาพไปไว้ตรงไหน ค่ะ และเมื่อก็เซฟภาพได้แล้วใช่ไหมคะ เรามามาดูกันว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำที่คุณครูแนะนำวันนี้คือโปรแกรม Microsoft Office Word ค่ะนะคะคุณครูใช้โปรแกรม Word ในการที่จะนำเสนอทำเป็นป้ายประกาศนะคะ เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำเนี่ยมาใช้งานได้ เพราะว่าซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้ค่ะมี หลาย ตัวเลือกนะคะ ที่จะให้เรา มีคำสั่งหลายๆตัวนะคะ ที่จะให้เราแทรกภาพก็ได้นะคะ พิมพ์อักษรต่างๆก็ได้ อักษรศิลป์ก็ได้ค่ะนะคะน้องๆดูตัวอย่างนะ หน้าตาโปรแกรม Microsoft Word ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ดูสัญลักษณ์นะ ตัว W ค่ะนะคะสีฟ้านะลูกนะ เปิดสร้างเอกสารค่ะ เราจะพบกับโปรแกรมดังภาพนะคะขั้นตอนที่สองเราลองพิมพ์ลงไปค่ะนะคะ ร้านอาหารในโรงเรียน นะลูกนะอันนี้คือ cursor ค่ะนะคะ cursor อยู่ตรงไหนใช่ไหมคะอ่าตัวหนังสือก็จะขึ้นตรงนั้นนะคะจำไว้เลยนะ cursor มีความสำคัญนะคะ อ่าคุณครูลองพิมพ์คำว่าร้านอาหารในโรงเรียนลงไปนะคะแล้วก็อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำการปรับตกแต่งใช่ไหมคะอ่าว่าตัวหนังสือที่เราต้องการ คลิกเมาส์ค่ะลากนะคะระบายแถบสีนะคะทับตัว ข้อความเพื่อปรับตกแต่งนะคะอ่าดังนี้นะลูกนะนี่ไงนะคะอ่าน้องๆดูที่ลูกศรชี้ไปเลยนะคะอันอ่านะลูกนะแต่ละคำนะคะเนี่ยเราต้องกดเมาส์ค้างไว้นะคะอ่าคลิกเมาส์ซ้ายเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ระบายแถบนะคะคลุมนะลูกนะคลุมก็ได้ค่ะหรือว่าระบายแถบเนี่ยค่ะให้เป็นสีฟ้าทับข้อความที่เราต้องการปรับเปลี่ยนนะคะอย่าลืมนะเพราะถ้าน้องๆไม่คลุมหรือไม่ระบายสีนะคะใช้คำว่าคลุมดีกว่านะลูกเนาะถ้าน้องๆไม่คลุมตัวอักษรที่เราต้องการให้มันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะเราก็จะปรับตัวหนังสืออะไรไม่ได้เลยนะคะอย่าลืมที่จะอ่ะคลุมหรือว่าระบายแถบสีก่อนนะคะโดยการที่เรากดเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากไปเลยค่ะนะคะอ่ะเราก็สามารถที่จะอ่ะเปลี่ยนแบบตัวอักษรก็ได้นะคะเปลี่ยนขนาดตัวอักษรก็ได้ ปรับกึ่งกลางหน้ากระดาษก็ได้ค่ะ นะคะอ่านี่คือความสามารถของโปรแกรมนะคะ Microsoft Word นะลูกนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็เข้ามาที่จะแนะนำน้องๆในส่วนตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวคาบหน้านะลูกนะ เดี๋ยวคาบหน้าคุณครูก็จะเข้ามา อธิบายน้องๆต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ